สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆนะเพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ เหมือนเราไม่ได้เจอกันหลายวัน <laughs> มีแต่คลิป rerun นะช่วงนี้มีมีคลิป rerun นะครับ เช่น รถที่ถ่ายไป สองสาม อาทิตย์เนี่ยผมก็จะเอามา rerun ใหม่นะครับเผื่อใครที่ยังไม่เห็นมันก็จะขึ้น feed ให้ใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าใครที่เคยดูดูแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะแล้วก็อัปเดตนะครับ Fortuner เรียบร้อยแล้วรอส่งมอบนะ ตัวฉลอง ห้าสิบ ปีนะครับของ Fortuner รอส่งมอบแล้วก็ Toyota Corolla Altis ตัว ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ รอส่งมอบ พี เอ็ม เช่นเดียวกันนะครับ มาจากระยองอ่ะ นี่เรียบร้อยนะฮะ ผมบอกแล้วมาดูของจริงเหอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คอยดู พี่เกียงจะมาจากโคราชนะ มาดู Fortuner สีดำมาชมกันว่าจบหรือเปล่านะครับจะได้ไปส่งต่างจังหวัดบ่อยนะช่วงนี้ <laughs> จะมีไปการนะครับ ถ้า Fortuner จบก็จะไปส่งที่โคราชนะครับ นี่เห็นไหมส่งถึงบ้านเลยนะครับ มาเลยครับ มาเลยนะครับ หรือว่าถ้าไกลๆก็เดี๋ยวขึ้นรถเทรลเลอร์ให้เลยนะครับ ส่งถึงบ้านเลยพี่เอ้ยนะครับ อยู่ยะลานราธิวาสได้หมดนะสงขลาหาดใหญ่ เชียงใหม่ เชียงรายได้หมดนะครับ อุบลอุดรขอนแก่นจัดมานะครับ เดี๋ยวให้พี่แอนจัดให้นะครับ ส่งถึงบ้านเลย แล้วก็วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่กำลังมองหารถปีใหม่ๆนะครับออปชั่นจัดเต็ม ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยต้องจัด เอ็ม จี นะครับ ที่สุดแห่งความคุ้มค่าคุ้มราคากับฟังก์ชันออปชันและรูปลักษณ์ดีไซน์คือตอบโจทย์ คันนี้เป็น เอ็ม จี ไฟว์ หนึ่งจุดห้า X Sunroof เกียร์ออโต้สีเทาปี สองพันสิบแปด รถมือเดียวสวยๆนะครับ สวยจัดสภาพนางฟ้าปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ประวัติ service ศูนย์ตลอดนะครับ อย่างกับรถป้ายแดง ใบราคายังไม่ได้เขียนนะครับ รถเพิ่งเข้านะฮะ ราคาอยู่เท่าไหร่ สองแปดแปด พี่ สองแปดแปด นะครับ ราคาไม่ถึงสามแสนได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ได้ซันรูฟโอ้โห สุดนะฮะ ถ้าเทียบกับใน segment เดียวกันเนี่ย เนี่ยครับ ตอบโจทย์แน่นอน เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ จัดได้เต็ม ค่างวดก็อยู่ประมาณ ห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด บาท ห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ น่าขับ น่าใช้มากนะฮะ กับฟังก์ชันออปชันที่ได้มาเนี่ย คือจัดเต็มจริงๆนะครับ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ สิบหก นะครับ ยางใหม่ทั้งหมดเป็นยางโยโกฮาม่า ไฟหน้าสวยๆเลยนะครับ เป็นไฟหน้า Projector Lens ฮาโดรเจนนะครับ นี่ พร้อมไฟ Daytime Running Light โลโก้ เอ็ม จี ขนาดใหญ่ สีเทาสวยๆนะครับ กระจังหน้าสีดำ ดูสปอร์ตนะครับ ตัดกับโครเมียม ประมาณนี้นะครับ นี่ไฟหน้าสวยไหม พรุ่งนี้วันเสาร์เข้ามาดูรถได้เลยนะครับ ใครจะมารบกวนโทรเช็คนะครับ เช็ครถ นิดนึงนะครับ ติดจองหรือยังนะครับ จะเข้าไปดูบ่ายสองโมงมีใครอยู่หรือเปล่านะครับ มีรถคันเก่าจะ turn นะครับ รบกวนโทรนัดนะครับ โทรนัด confirm นะฮะเผื่อพี่จะซื้อเงินสดก็จะได้เตรียมรถส่งมอบให้นะครับ พร้อมเล่มได้เลยนะครับ อ่า จะได้ล้างรถรอเผื่อใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ก็จะได้ อ่า นัดกับไฟแนนซ์ไว้ให้นะครับ มาจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอ ถ้าไม่นัดบางครั้งเนี่ย นะครับ มาแล้วอาจจะต้องนั่งรอไฟแนนซ์นะครับ ถ้าจะเซ็นไฟแนนซ์นะ แต่ถ้ามีการเตรียมมาเรียบร้อยเนี่ย ทางเราก็จะได้ นัดกับทางไฟแนนซ์ไว้ให้นะครับ พี่ๆนะ ซื้อเงินสดก็ล้างรถนะ รอส่งมอบได้เลยนะครับ เป็นล้ออัลลอยขอบ สิบหก ขนาดยาง สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก นะครับ สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ยางโยโกฮาม่ายางใหม่นะครับ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มดำ สวยงามนะ สวยมาก มีกันสาดให้ครบ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ดูแพงดูหรูขึ้นอีก นะฮะ ตามนี้นะ ทรงสวยมาก พี่ๆคนไหนที่มีรถคันเก่าก็มา turn ได้นะครับ เช่นมี City ปี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด มี Vios ศูนย์สี่ มี Accord ปี ศูนย์หก อย่างเงี้ยครับ ก็มา turn ได้นะ เป็นรถปีใหม่ปี สองพันสิบแปด แผงประตูสีดำสวยๆเลย ภายในเป็นสีดำทั้งหมด บุหนังให้อย่างดีนะครับ หนึ่ง สอง สาม ขอจับโฟกัสนิดนึง นี่ นี่บุหนังอย่างดีนะ นี่นะฮะ ก็ มีตัดกับสีเมทัลลิกนะ ไม่ให้มันมืดจนเกินไปนะครับ กระจกทำงานได้ดีนะครับ นี่ โอ้ไหนว่าเข้าหน้าฝนเนี่ยอย่างร้อนนะ ฝนตกนิดเดียว เบาะหนังสีดำสวยๆเลย นี่ พร้อม ผ้ายางนะครับ แล้วก็มีพรม เอ็ม จี ด้วยนะฮะ มีสมุดรับประกันนะครับ นี่คู่มือการใช้รถ มีคู่มือการใช้ระบบ InCarNet นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเชื่อมต่อกับตัวรถนะครับ มันเจ๋งมาก นะฮะ อันนี้มาศึกษาอีกทีนะครับ นี่ เอ็ม จี ก็ ออปชั่นฟังก์ชันนี่คือจัดเต็มจริงๆ อยู่ในกระเป๋าหนังอย่างดีนะครับของ เอ็ม จี นะครับ เป็นรถมือเดียวสวยๆประวัติศูนย์ตลอดนะครับ หลังคามีซันรูฟด้วย ส่วนใหญ่ โอ้โห ต้องบอกว่าค่ายนี้นะครับ คือให้เต็มมากนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชัน Option นะ เอ็ม จี นี่คือที่สุด นะ ยิ่งตัวรุ่นใหม่ๆอ่ะโห ฟังก์ชัน Option ล้นๆน่ะนะ มีเยอะมาก แผงประตูก็สวยงามนะครับ สวยจริงๆนะครับ ไม่ ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ รถสภาพแบบ อย่างกับน้องป้ายแดงอ่ะ นะฮะ กลิ่นยังหอมชื่นใจนะครับ มาดมดูได้เลยนะครับ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำ แอร์เย็นเจี๊ยบ เบาะแถวสองเนี่ยสีดำสวยๆนะครับ ขนาดใหญ่ มีที่พักแขนเท้าแขนนะครับ รองแก้วน้ำ แล้วเบาะแถวสองเนี่ยพับได้นะครับ พับได้ทั้งหมดนะครับ ขนของได้เยอะนะฮะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆ บางครั้งเนี่ยมันต้องจับโฟกัสนิดนึงนะครับ ภาพมันเบลอมันเปลี่ยนโฟกัสนะ มีผ้ายางให้ครบ แล้วก็มีพรม เอ็ม จี นะครับ แอร์เย็นฉ่ำ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ มีกระเป๋าด้านหลังด้วยนะครับ ในตัวตัวเบาะนะครับ นี่ สวยๆเลย มาดูของจริงได้เลยครับ confirm พักแขนเท้าแขนนะครับ รองแก้วน้ำนะครับ นี่ทรงสวยนะครับ ทรงสวยมากนะครับ หุ้มหนังอย่างดีนี่ นุ่มๆ นะ ขอชมเลย เยี่ยม ตัวเพดานก็สวยสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ ไฟส่องสว่างติดนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่า เอ็ม จี เป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ เพราะว่า หนึ่งเนี่ยปีใหม่นะครับ ค่อนข้างใหม่มากๆนะราคาเนี่ยไม่แรงนะครับ ถ้าเทียบกับ segment เดียวกันนะ นี่ถ้าเทียบกับ Vios City นะครับ เอ็ม จี ไฟว์ เนี่ย ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ได้สลูป ได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ ออปชั่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ยังไม่หมดนะ อันนี้แค่ครึ่งคันนะ ได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ ระบบ เอ บี เอส มีให้หมด ตัวรถเนี่ยขนาดค่อนข้างจะกว้างนะครับ นี่รูปทรงก็ไม่ได้ตกยุคเลยนะครับ ปีก็ปี สองพันสิบแปด ออกไปทางค่อนข้างจะใหม่ด้วยซ้ำนะครับ สวยไหม ด้านท้ายอย่างสวยนะครับ เอ็ม จี ไฟว์ ไฟท้ายด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ นี่ สวยไหม แสงมันย้อนกลับมานะครับ แสงมันย้อนกลับมานิดนึง มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ไฟด้านท้ายเนี่ยเชื่อมต่อเข้าหากันนะครับ โลโก้สวยๆ แบบนี้นะครับ ขอจับโฟกัสนิดนึง แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะ เซ็นเซอร์กะระยะ สาม ตำแหน่งนะครับ สาม จุดนะครับ สไตล์ยุโรป อันนี้ก็ segment เดียวกันกับ Vios Honda City อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าดูค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้างกว่านะครับ นี่ ปีก็ใหม่มาก สองพันสิบแปด ตัวล้อเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ สวยทุกล้อเลย นะครับ อันนี้คือ ดีมากๆ แล้วก็ได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ perfect ตะกี้ผมเปิดประตูเนี่ย อันดับแรกคือกลิ่นนะครับ กลิ่นหอมมาก นะ หอมเหมือนรถใหม่นะครับ แล้วก็ มันเป็นกลิ่นหอมเอกลักษณ์ของ เอ็ม จี อ่ะคราวแล้วคันที่แล้วก็กลิ่นประมาณนี้เลยนะครับ ผมจำได้ แล้วก็แอร์เนี่ย แอร์เย็นนะครับ พี่ดู ขอจับโฟกัสนิดนึงหนึ่งสองสาม นี่ ก็ยังดีนะครับ นี่บุหนังให้อย่างดี นะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไร กระจกทำงานได้ดีครับ ลื่นสมบูรณ์ดี ตะกี้กระจกหลังฝั่งโน้นผมเปิดให้แล้วแล้วเนาะ บางทีก็ลืมพี่เอ้ยคุยเพลินผ้าย่างนะครับผมมีครบเลย แล้วก็ตัวเบาะก็ประมาณนี้ แสงมันน้อยนิดนึงนะครับ ขอจับโฟกัสหน่อยหนึ่งสองสาม นี่ เบาะก็สวยดีนะครับ ที่สำคัญพับได้ด้วยนะครับ ขนของได้นะครับ เดี๋ยวพับให้ดูอีกทีนะ นี่สวยไหม ดูน่านั่งดีนะครับ เป็นเบาะหนังสวยๆเลยนะฮะ เบาะแถวสองก็นั่งสบายนะครับ กว้างดีนะครับ ประมาณนี้ มีรถคันเก่าเอามา turn ได้เลยเด้อ โอนจองได้นะครับ โอนจองได้มาดูรถไม่ถูกใจก็เซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คือเงินจองนะฮะ ไม่ต้องกลัว มีพี่เขามาดูรถนะครับนี่ พี่เขายังกำลังจะกลับนะฮะ ผมบอกเลยถ้าใครที่ดูรีวิวตัวนี้อยู่นะครับ ก็ดูแล้วรีบพิจารณานะครับ นี่ตามนี้นะครับ รบกวนโทรเช็คก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดจองหรือเปล่านะ พี่เขาดูค่อนข้าง โอเคนะฮะ นี่แล้วก็มีถาดท้ายสวยๆเลยนะครับ ให้ดู เอ็ม จี ไฟว์ นะครับสะอาดสะอ้านนะสภาพ โอ้โหกลิ่นหอมชื่นใจอ่ะ ผมบอกเลยพี่มาดูของจริงเถอะนี่ พี่ดู ดูดีครับ สะอาดสะอ้านมากนะครับ สวยๆเลยนี่ ไฟส่องสว่างปิดนะครับ นี่ นี่ เนี่ยพี่เขากำลังถอยรถเนี่ยเนี่ย นะครับ พี่เขามาดูนะครับ ค่อนข้างจะโอเคด้วยนะ รบกวนนะครับ รีบตัดสินใจแล้วก็ลองโทรเช็คดูก่อนนะครับ ว่าไม่รู้ว่าจะติดจองหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ติดก็รีบตัดสินใจแล้วกันนะครับ อ่า มาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจองนะครับ ทุกบาททุกสตังค์นะครับผม นี่ตอนผมรีวิวอยู่มีพี่เขา walk in เข้ามานะฮะ นี่แล้วก็ ยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับ หลุมยางอะไหล่ก็สวยงามนะฮะ ตามนี้ได้เลย นี่ สภาพดีมาก พับเบาะได้ครับขนของได้สะดวกสบายนะครับ มีน้องหมา <laughs> น้องแมวชอบแน่นอนแบบนี้นะฮะ เผื่อใครมีของยาวๆใหญ่ๆนะครับ จะขนของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้หมดครับ นี่พี่ดูยาวไปถึงนู่นเลยพับเบาะได้แอร์เย็นครับแอร์ถึงเลย มาดูด้านข้างนะครับ ก็ประมาณนี้ สภาพอย่างกับป้ายแดงพี่เอ้ยเดี๋ยวว่าโม้พรุ่งนี้มาดูรถได้เลยนะครับ แต่รบกวนอยากให้โอนจองนะมีแผ่นกันความร้อนนะครับนี่ไม่ขาดไม่รุ่ยไม่เยิน ตัวน็อตสวยๆเลย ซอกในไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับแสงมันน้อย พรุ่งนี้มาดูรถได้เลยครับผม รบกวนโทรเช็คก่อนนะครับว่ารถว่างไหมไม่รู้ว่าติดจองหรือเปล่านะครับ โทรเช็คก่อนแล้วก็ถ้ารถว่างก็โอนจองนะครับโอนจองได้ปุ๊บ นัดเข้ามาดูได้เลยครับ มาดูรถแล้วเอ้ยไม่ถูกใจแต่ไปถูกใจอีกคันนึงก็เปลี่ยนคันได้นะครับ เซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจองนะครับหรือไม่ชอบคันไหนก็คืนเงินจองนะครับ เป็นรถมือเดียวประวัติดีนะครับ ประวัติดีไม่เคยชน นี่สภาพอย่างใหม่พี่เอ้ย <laughs> ยิ่งพูดเหมือนยิ่งโม <laughs> มาดูของจริงได้เลยครับผมนี่ตามนี้ครับพี่ๆนะ แล้วราคาเนี่ยคุ้มเกิน นะราคาไม่ได้แรงนะครับ สองพันสิบแปดอ่ะพี่ ถ้าไปเทียบกับ Vios นี่สองพันสิบ สิบสองเองนะ ในเรทเดียวกันเนี่ย <laughs> นี่สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ วี ซี ที ปกติก็ ซี วี ที นะอันนี้ วี ซี ที ผมก็ ยังไม่เข้าใจนะครับแต่ว่ามันก็คล้ายๆกัน เมื่อกี้แค่เดินหน้ามาเนี่ยโอ้โหพี่เอ้ย นุ่มมากมาลองดูมาลองดู นะ <laughs> ผมอยากให้พี่มาลองอ่ะนะรับรอง นะ นี่พี่ดูสภาพอย่างแจ่ม อย่างสวย คนดูรีวิวเนาะ แล้วก็ ผมอยากให้มาเห็นของจริงนะรับรองเลยพี่เอ้ย นี่สวยๆเลยสภาพยางแจ่มอ่ะพี่ดูดิ รถของผมนะสองพันสิบเจ็ดยังไม่ได้ขนาดเนี้ย ปีก็ใกล้เคียงกันพี่ดู อย่างสวยอย่างใหม่ เนี่ยพี่ดูสภาพแจ่มไหม ถ้ากล้องมันไม่ชัดหรือว่ามันเบลอยังไงก็ พรุ่งนี้มาดูได้เลยครับ พี่ดูสภาพ จับโฟกัสหน่อยนะครับนี่ มือเดียวสวยๆนะครับประวัติดีไม่เคยชน ประวัติ service ศูนย์ตลอดนะครับผม เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับ เสียงเครื่องเบาๆ สภาพใหม่กริบนะครับ โม้ได้อีก <laughs> ร้อนแล้วไปดูภายในกันเถอะ ปรับสูงต่ำไฟหน้านะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหลัง อันดับแรกที่เข้ามาก็คือ โอ้โห แอร์เย็นชื่นใจ แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ ปีค่อนข้างใหม่นะครับ สุดยอด พวงมาลัยนี่ multifunction นะครับ สภาพอย่างแจ่มเลยพี่เอ้ย สามก้านสวยๆนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้า ให้ดู ภาพไม่ชัดก็ขออภัยเด้อ จับโฟกัสนิดนึง นี่ รับสายโทรศัพท์นะครับ ปรับ ปุ่มในเรื่อง ของเครื่องเสียงนะครับ กระจก นี่ลื่นครับ ทำงานได้ดี กระจกข้างก็ปรับนี่ เข้าไฟฟ้า นี่ นี่กางออกได้สมบูรณ์ครับ ทำงานได้ดี โอ้โห เรือนไมล์อย่างสวยเลยพี่เอ้ย รอบเครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับ สี่หมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโล รถประวัติศูนย์ตลอดนะครับ ระยะทางของน้ำมัน หนึ่งร้อยสาม กิโล นี่ตรงนี้ หนึ่งร้อยสาม กิโลนะครับ มีบอกหมด ดูดีอ่ะ ดูสปอร์ต ดูสวยดีนะครับ มาดูของจริงได้เลยครับ พี่ดูคอนโซล ยังสวยอ่ะ นี่สภาพยังแจ่มไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ ดูสวยงาม แล้วก็มี อ่า navigator ด้วยนะ นะครับ อันนี้จะอยู่ในโหมดของ In- Incarnate ที่บอกตะกี้นะ มาศึกษาเอานะครับ มันเชื่อมต่อกับตัวรถได้นะครับ ผ่านแอปได้ด้วยนะครับ มีบอกหมดเลยนะครับ นี่ อ่า เหมือนจะมี จี พี เอส ของรถตัวรถด้วย มี call center ด้วยนะครับ เจ๋งมาก นะ สภาพดีมากนะ อันนี้ก็ลองมากดเล่นเองนะ เป็นภาษาไทยด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ
ความสำเร็จในการนำดาวเทียมทดสอบไปปล่อยใน
นี่ อันนี้เป็นเอฟเอ็มกดผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ เอฟ เอ็ม เนาะ
ลีจองโฮรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่า
นี่ เพิ่มเสียงเบาเสียงได้หมดเลยนี่
ความพยายามครั้งที่สามในการปล่อยจรวดโทรี
แอร์เย็นมากเย็นจนจะหนาวอ่ะพี่เอ้ยคันนี้สุดยอดแอร์เย็นฉ่ำ
ซึ่งพัฒนาขึ้นเองในประเทศประสบความสำเร็จเป็นอย่าง
นะปรับเปลี่ยนคลื่นได้หมดนะครับ นี่ เพิ่มเสียง นี่ ทำงานได้ดีครับ นี่ อันนี้มาเซตเสียงอีกทีนะ
ครั้งหนึ่งเพราะว่า
เสียงก็โอเคครับ
วางแผน
นี่
นอกจากอาหารการกินการออกกำลัง
สิบเอ็ดโมงเป็นข่าวพอดี นี่เพลง หรือว่านี่เบาเปลี่ยนคลื่นได้ เบาเสียงได้ได้หมดเลยนะครับ ปิดเสียงนี่ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น Navigator นะครับ แล้วก็ตรงด้วยนะ นี่ตรงข้าม ตรงข้ามร้านเนี่ยจะเป็นปั๊มเอสโซนะครับนี่ ปั๊มลูกกาซอยสิบนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ของเราอยู่ที่ซอยเก้านะครับ ของเราอยู่ซอยเก้าตรงนี้ ซอยสิบตรงข้ามนะครับ นี่ เราก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ก่อนมารบกวนโทรเช็ครถ แล้วก็เช็คร้านนิดนึงนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วย หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม นี่สมบูรณ์ภาพชัดแจ๋วพี่เอ้ย สวยไหม เป็นแอร์แบบ manual นะครับ เป็นแบบมือหมุนง่ายๆแบบนี้เลย นะ แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นฉ่ำ เย็นชื่นใจพี่เอ้ย ปุ่มอย่างสวยนะครับ เขาดีไซน์ได้ดีมากนะครับ ขอชมเลยนี่ อ่า มี navigator นะครับ สวยๆเลยนะครับ จอสัมผัส เจ็ด นิ้วนะ พร้อม navigator อันนี้ก็เป็นจอสัมผัสด้วยเหรอโอ้ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย รีวิวจนตั้งนาน <laughs> นี่ โอ้โหโห อย่างเจ๋ง โอ้ย รีวิวเลยไปแล้วนะ เพิ่งมาเห็นข้อมูล ทำไม นี่ แผนที่ค้นหาได้หมดนะครับ เอฟ เอ็ม ได้หมดนี่ โอ้โห ลื่นด้วยนะ กดปุ๊บมาปั๊บ นี่ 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 ได้หมดเลย ได้หมดเลย เพิ่มเสียงหน่อย
ได้อยู่กับอดีตอันเจ็บปวดอยู่กับ
นี่ นี่เปลี่ยนคลื่น นี่ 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 สุดยอด เอ้า ดีมาก โอ้ยคนนี่ ยกนิ้วให้เลย สุดยอด ลื่นด้วยนะ ไม่หน่วงเลย กดปุ๊บ ทำงานปั๊บ นะ ขอชมเลย เอ้า กระจกปรับพับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ โอ้ย ตายแล้ว ผมก็ไปหาอยู่ตั้งนาน มันอยู่ตรงนี้ โอ้โห นะ ต้องขอโทษด้วย นี่ แล้วก็มีระบบนะครับ traction control นะครับ ควบคุมการทรงตัวนะครับ ที พี เอ็ม เอส นี่ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยว ไม่แน่ว่ามันเป็นระบบการแจ้งเตือนอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีเนาะ นี่ มีที่จุดบุหรี่นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี ได้หมดนะครับ โหลดหนังฟังเพลงได้หมดตรงนี้เลย นะ อันนั้นก็เป็นช่องใส่ของนิดนึง โอ้ย รีวิวตั้งนานพี่เอ้ย ที่พับกระจกอยู่ตรงนี้ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่มีวะ เออ รถ ฟังก์ชัน option จัดเต็มขนาดนี้จะไม่มีที่พับกระจกเหรอ ไอเราก็มามองหาตัวเนี้ย มันไม่มีที่พับกระจกนะครับ <laughs> มันมีแต่ central lock โอ้โห นี่ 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 สมบูรณ์ นี่ โอ้โห ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับ ทำงานได้ดี เอ้า จะหลงกันอีกแล้ว นี่ สมบูรณ์นะครับ ผมจะไปหลงก้านไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่นะครับ รถยุโรปก้านไฟอยู่ฝั่งนี้นะ ก้านไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ฝั่งขวามือนะฮะ สไตล์ยุโรปเลยนะครับ จะไปหลงกันอีกแล้ว พี่เอ้ย หัวเกียร์ก็สวยๆเลยนะครับ หุ้มหนังอย่างดี กระชับมือมากนะครับ คันเกียร์มีหนังหุ้มอย่างสวยนะครับ สภาพดีไม่แตกไม่ขาดไม่กรอบนะครับ นี่เห็นไหม นี่ก็เป็นสีเมทัลลิกนะครับ นี่ตกแต่งด้วยสวยงาม แล้วก็ตัวนี้นะครับจะบวกลบได้นะครับ สอง สาม สี่ นะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ตบมาขวาสุดเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ เป็นเกียร์ manual เป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ นี่เพิ่มอรรถรสในการขับหรือการเร่งแซงนะครับ ขึ้นลงเขานะครับ ลงเนินอะไรอย่างเงี้ย ใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ นี่สวยๆเลยพี่เอ้ย สภาพแจ่มนะครับ ช่องใส่ของวางแก้วน้ำนี่เบรกมือ นะสวยไหม อันนี้ก็เป็นหนังนะนี่ ไม่ได้นุ่มมากแต่หุ้มด้วยหนังอย่างดี นะเป็นช่องใส่ของ ช่องใส่แว่นตานะอยู่ฝั่งนี้นะเนี่ย โอ้เจ๋งดีนะครับ แผงบังแดดนะครับ มีไฟส่องสว่างด้วยพี่ดูโอ้โหเกินอ่ะ นะ เทียบรุ่นเนี่ย ใน segment เดียวกันเนี่ยโอ้โหให้ขนาดเนี้ย แทนที่มันจะอยู่ในของ Camry ของ Accord อ่ะ มันมีอยู่ใน เอ็ม จี ไฟว์ อ่ะเนี่ย แล้วราคาคุ้มค่าคุ้มราคามากสองแปดแปดนะครับได้ขนาดเนี้ยพี่ดู นี่พี่ดู เนี่ยเห็นไหม สวยๆเลยพี่เอ้ย โอ้คุ้มมากอ่ะ อันนี้ไม่ต้องเชื่อผม ดูแล้วลองพิจารณาเองได้เลยนะครับนี่ ไฟส่องสว่างนะครับแล้วก็เปิด ซันรูฟได้ด้วยนะครับจากปุ่มนะครับตรงกลางนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่ นี่เป็นปุ่มตัวนี้ นี่ กดลงไปหนึ่งสองสาม นี่เปิด step หนึ่งจะยกขึ้นนะครับ step สอง นี่มีสอง step นะ นี่สวยๆเลยพี่เอ้ย ไม่ต้องหมดหรอกกลางวันอะอย่างร้อนนะ <laughs> เปิดตอนเย็นๆนะไปเที่ยวเขาค้อเชียงรายเชียงใหม่นะพัทยานะครับหัวหินอะไรเงี้ยค่อยเปิดรับลมอากาศแสงแดดดีๆนะครับ อ่าประมาณนี้นะหนึ่งสองสาม ปิด นี่ด้วยระบบไฟฟ้าทำงานได้ดีนะครับ นี่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งหนึ่ง step แรกจะยกนะครับรับลมแบบนี้ นะเราจะเปิดแค่รับแสงก็ได้นะครับ step สอง มันจะเลื่อนไปอย่างนี้อ่าสวยๆเลยพี่เอ้ย โอเคเนาะสมบูรณ์ดีนะครับให้ดูสองรอบเลยนี่ ปิดสวยๆนะครับ อ่าโอเคแล้วก็เราก็เลื่อนมืออีกทีหนึ่งปิดนี่ ยอดคันนี้สรุป เป็น เอ็ม จี ไฟว์ หนึ่งจุดห้า X Sunroof เกียร์ออโต้สีเทา ปี สองพันสิบแปด รถมือเดียวสวยจัด สภาพนางฟ้าสภาพน้องๆป้ายแดงสภาพอย่างกับป้ายแดงก็ว่าได้นะครับไมล์น้อยมากไมล์แค่ สี่หมื่น นะครับรถประวัติศูนย์ตลอดประวัติดีไม่เคยชนนะครับประวัติ service ศูนย์ตลอดเลยนะครับรีบพิจารณานะครับอย่างที่ผมบอกไปเนาะมีพี่เข้ามาดูนะครับรบกวนโทรเช็คก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าติดจองหรือเปล่านะ อ่าถ้ายังว่างอยู่นะครับ ตัดสินใจได้ยังไงนะครับผมอยากให้โอนจองนะครับ โอนจองมาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับการันตีคืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์นะครับผม คันนี้ก็ราคาอยู่ที่สองแปดแปดนะครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มได้เลยมีรถคันเก่ารับ turn ด้วยนะครับ นี่เซ็นไฟแนนซ์เครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะครับจัดได้เต็มตกค่างวดอยู่ ห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด บาท ห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ นี่สวยๆเลยพี่เอ้ยเดี๋ยวผมให้ดูกุญแจ สวยไหม กลิ่นยังหอมชื่นใจ นี่กุญแจพับสวยๆเลยนะครับ มีเปิดฝาท้ายได้ด้วยอ่ะ โอ้โห อย่างเจ๋ง เจ๋งมากอ่ะ นะ แจ่ม ฟังก์ชัน option เนี่ยคุ้มมาก แล้วก็ผ่อนสบายสบาย ห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด บาท พี่เอ้ย ซื้อเงินสดเถอะ รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวจัดส่งให้เลย หนึ่ง สอง นี่ผมให้ดูเข็ม โอ้โห สวยไหม อย่างสวย โอ้โห เรือนไม้สวยมาก นะครับ สาม ติดแล้ว นี่ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมาก สุดยอด รอบเครื่องยนต์นิ่งๆ นะ รถมือเดียวสวยๆ เปิดฝาท้ายได้ด้วย หนึ่ง สอง สาม นี่เด้งแล้ว สุดยอด สุดยอดจริงๆ นะครับ รูปลักษณ์ดีไซน์ก็อย่างสวยนะครับ รีบตัดสินใจเด้อ รบกวนโทร ลืม ลืม ลืมเบอร์ตัวเอง ศูนย์แปดห้า สองสี่เก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ กิจ ศูนย์แปดห้า สองสี่เก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ กิจนะ รับเธอรถเก่าด้วยนะครับ ตามนี้ สวยๆเลย